โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม แล้วก็สวัสดีสายฟรีทุกคนนะครับ สายฟรีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บจะมาแนะนำนะครับผม BTC ProMiner นะครับ เว็บนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บนะครับที่มีตัว miner นะครับ เป็นตัว miner ให้เราฟรีนะครับ โดยเว็บนี้นะครับผมคิดว่าเป็นเครือเดียวกับ bitminer นะครับ แล้วก็ startminer นะครับผมนะเพราะรูปแบบการจัดวางไอคอนเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน ไม่คล้ายกันหรอกครับ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเดะเลยนะครับ ก็คิดว่าคนทำเว็บน่าจะเป็นคนเดียวกันนะครับ โอเค เว็บนี้นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับผม โอเค ก็พอเข้ามานะครับ จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับผม อันนี้ให้เราใส่ Bitcoin address ของเราไปนะครับ แล้วก็ PIN code 4 digit ตรงนี้คือ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคือ PIN อะไร มันคล้ายๆให้เราเซต PIN นะครับ ไว้ตอนถอนเงินไว้ตอนทำอะไรนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่านะว่าคืออะไร แต่จะใส่เลขอะไรก็ใส่ได้นะครับ แต่ตรงนี้ไม่ควรให้ใครรู้จะดีที่สุดนะครับผม อันนี้ผมก็ ขอตัดคลิปไปเลยละกัน เดี๋ยวผมจะใส่แล้วก็กด start miner นะครับผม โอเค โอเคครับพอกด start miner เมื่อกี้เข้ามาแล้วนะครับผมจะเจอกันหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับ bitminer เลยนะครับ ถ้าใครเคยใช้เว็บนี้ก็เหมือนกันเดะเลยนะครับ ก็มีตัว miner ให้เราฟรีนะครับผม แล้วก็เงินมันก็จะวิ่งขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทีละ2 satoshi เรื่อยๆนะครับผม เวอร์ชันฟรีนี้ก็ จ่ายให้เรา 40 satoshi ทุกๆ 1 นาทีนะครับ แล้วก็ จ่ายให้เรา 0.006 BTC นะครับทุกวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันกี่บาทนะ24 บาทนะครับ จ่ายให้เรา 24 บาททุกวันนะครับผมก็เป็นอะไรที่ฟรีนะครับนะ โอเค อ๋อเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคนที่ ถอนเงินนะครับ คนที่ถอนเงิน โอ้โห เปิดมาคนแรกนะครับ เวอร์ชัน1.3 ก็โผล่มาเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากล้าลงไปได้ยังไงนะครับผม 1.3 โผล่มาเลยตกใจนะครับ ตกใจ ส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมดูคนที่ใช้เวอร์ชันฟรีนะครับ ว่ามันถอนกันบ้างหรือยัง คนนี้นะครับใช้เวอร์ชัน1.0 คือเวอร์ชันฟรีถอนมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ เป็น อันนี้เป็น Tech ID ของบล็อกเชนนะครับ เป็น Tech ID TXID ของบล็อกเชน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เราก็ดูได้นะครับว่าไอคนนี้นะครับเขาได้เงินหรือยังนะครับ แล้วก็เข้ามาดูได้นะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นคนที่ใช้เวอร์ชันฟรีนะครับ เดี๋ยวผมหาอีกว่ามีคนใช้เวอร์ชันฟรีอีกหรือเปล่านะครับ โอเค คนนี้นะครับผมก็เวอร์ชันฟรีนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 1.1 นะครับ คือเขาอัปเดตกันทุกคนแล้วนะครับ เวอร์ชันฟรีไม่ค่อยมีคนถอนนะครับ เพราะมันถอนค่อนข้างช้านะครับผม โอเค ส่วนใหญ่จะเป็นเวอร์ชัน 1.1 ครับ 1.2 นะครับ เวอร์ชันฟรีมีน้อยนะครับผม แล้วก็มี 1.3 มาคนหนึ่งนะครับโผล่มาคนหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ว่า โอ้โห สงสัยรวยนะครับ สงสัยรวย แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูถอนขั้นต่ำนะครับว่ากี่บาทนะครับ ถอนขั้นต่ำก็ 0.005 นะครับ เหมือน bitminer กับ startminer เลยนะครับ โอเคครับผม ก็เว็บนี้นะครับผม ถ้าใครจะอัปเกรด miner นะครับ ถ้าใครจะลงทุนนะครับ ก็ถ้าใครอยากลงทุนจริงๆนะครับผมก็แนะนำเป็น 1.1 จะดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดนะครับเวอร์ชันนี้ ถ้าเกิดใครอยากจะ 1.2 ก็ไม่ว่านะครับ อันนี้ไม่ว่านะครับผม 1.2 ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ 1.3 กับ 1.4 ผมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำอย่างมากนะครับผม ไม่แนะนำเลยนะครับ ถ้าจะลงจริงๆ ถ้าจะอัปเดตก็เป็น 1.1 นะครับ กับ 1.2 นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ 1.3 กับ 1.4 ไม่แนะนำ เพราะว่ามันเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างเยอะนะครับผม ถ้าเราลงไปนะครับ แล้ววันดีคืนดีนะครับ แล้วลงไปปุ๊บ เว็บแม่งเสือกปิดวันนั้นเลยวันที่เราลงนะครับ เราจะเสียไปเยอะนะครับผม โอเคครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึง bitminer startminer นะครับผม ผมจะมาพูดถึง startminer นะครับ ก็ผม startminer นะครับ ผมได้ลงซื้อเวอร์ชันอัปเกรดเวอร์ชันเป็น 1.1 แล้วนะครับผม เป็นตัวเวอร์ชันนี้นะครับ 1.1 นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูประวัติการถอนของผมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการถอนนะ <coughs> โอเค มาดูกันเลยนะครับผมอัปเกรดเป็น 1.1 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมถอนไปกี่ครั้งแล้วนะครับ เงินยังไม่เข้า ก็อันนี้ 1 ครั้งนะครับผม 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้งครับ 5 ครั้ง 6 ครั้งนะครับ 7 ครั้ง 8 ครั้ง แล้วก็สุดท้ายครับ 9 ครั้งนะครับผม 9 ครั้งด้วยกัน ผมถอนไป 9 ครั้ง <laughs> ยังไม่เข้านะครับผม ยังไม่เข้า wallet อันนี้ไม่ได้ไม่เข้าเพราะว่ามันไม่จ่ายจริงนะครับ คือมันจ่ายจริงนะครับ แต่มันรอนานมากๆนะครับผม ทำไมถึงรอนานนะครับ เพราะผมใช้เป็นเวอร์ชัน 1.1 นะครับ ค่า IPV มันก็เลยขึ้นน้อยนะครับ ค่า IPV คืออะไร ก็คืออันนี้นะครับ 0.003 นะครับผม ก็คือผมยังถอนไม่ได้ ถ้ามันเป็น 0.005 แล้วเนี่ย ตรงนี้เป็น 0.05 คือถอนขั้นต่ำผมก็จะ ถอนได้นะครับผมค่า IPV ตรงนี้นะครับ นี่ครับเขาก็บอกว่าถ้าค่า IPV น้อยนะครับ อาจจะรอ 5 วันขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าผมอัปเดตเป็น 1.1 เอ้ย 1.2 นะครับ คือตัวต่อไปเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าค่า IPV เนี่ยนะครับ มันก็จะเร็วกว่าเดิมนะครับ จะเร็วกว่าเดิม แล้วก็ถ้าอัปเกรดเป็น 1.4 นะครับ อัปเกรดเป็น 1.4 ค่า IPV เนี่ยนะครับ จะเป็นระยะเป็นขั้นอนันต์นะครับ คือไม่จำกัด ก็หมายความว่าถึงเกณฑ์ปุ๊บถอนปั๊บ แล้วก็เข้า wallet เลยนะครับ ก็คือกดถอนปุ๊บเข้า wallet เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมก็รอไปนะครับ รอไป ผมถอนตั้งแต่วันที่ 9 นะครับ วันนี้วันถอนตั้งแต่วันที่ 9 วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่ 18 นะครับผมผ่านมา 9 วันด้วยกันนะครับ เงินก็ยังไม่เข้าเลยนะครับ ก็รอกันไปก่อนใจเย็นๆนะครับ โอเค แล้วก็ bitminer นะครับ <laughs> bitminer ตรงนี้นะครับผมมีรวยมากค่อนข้างรวยนะครับ 0.01 BTC นะครับผม อันนี้ใช้เวอร์ชันฟรีนะครับ ถามว่าทำไมผมถอน <laughs> ทำไมถึงผมไม่ถอนนะครับ เพราะผมมีปัญหานิดนึงเนี่ยผมไม่สามารถถอนได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่าผมมีปัญหายังไงนะครับ กด withdraw ไปนะครับถอนขั้นต่ำนะ 0.005 นะครับ กด confirm ไป อันนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีปัญหานะครับ อาจจะรอประมาณ 10 วันหรือมากกว่านั้นนะครับ เงินถึงจะเข้านะครับผม อันนี้ผมมีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปัญหาคืออะไร นี่ครับปัญหาของผมนะครับผม อันนี้ผมถอนไปแล้วนะ วันนี้ผมถอนไปแล้วกำลัง pending นะครับ มันบอกว่าระบบของผมเนี่ยนะครับ ID ของผมเนี่ย มีผู้ใช้นะครับ2คนต่อ 1 IP นะครับ ต่อ 1 IP คอมของผมเนี่ยนะครับ มีผู้ใช้ 2 คนนะครับ นะก็เลยไม่สามารถถอนได้นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำไมนะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับ ก็เขาบอกว่าให้อัปเกรดเป็นเวอร์ชันถัดไปนะครับ ถึงผมจะสามารถถอนได้นะครับผม ก็ทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ครั้งแรกนะครับที่ผมสมัครเว็บนี้นะครับ ผมก็ใช้ address ของผมสมัครเนี่ยครับเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วผมเรียกว่าไง ผมอยากลองนะครับ อยากลองก็เลยเอา address เพื่อนมาสมัครอีกทีหนึ่งก็เป็น2 address ใน 1 IP นะครับผมก็เลยไม่สามารถถอนได้นะครับ อันนี้นะครับผม โอเค อันนี้ผมก็กด cancel ไปนะครับ ไว้เดี๋ยวรอผมอัปเกรดเวอร์ชันนะครับ แล้วค่อยมาเก็บตกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค มาเก็บเงินตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับเว็บ BTC ProMiner นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวมีเว็บอะไรดีๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ มีข่าวสารอะไรใหญ่ๆจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผม channel ใหม่ก็ฝากกด Subscribe บ้างนะครับผมใครใจดีก็กดไลค์บ้างจะเม้นอะไรเม้นได้นะครับผมจะทำอะไรก็ทำได้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ